And get it.
สวัสดีครับ เออ นี่ก็คือเกม Hitman absolution นะครับ อันนี้อยู่ผม Amity อันนี้ผมจะเล่น อันนี้ผมเพิ่งได้เออมาจากพี่แถวบ้านนะ พอดีพี่แถวบ้านเนี่ยไปซื้อซื้อที่ไหนมาไม่รู้อะนะ แต่ก็ลงและเล่นได้ แต่ที่แน่จริงนะคือของแท้แน่นอนครับ ไม่ใช่จากจีนแดงนะครับ
According to I C.
ของแท้ครับ ของแท้ครับ เฮ้ย เอ้ย เมื่อเมื่อกี้มันให้ทำอะไรวะ ให้ดูดูก่อนแป๊บ อันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเอ่อไอพี่หัวโล้นฮะ ซึ่งเราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับในภาคสี่ ภาคต่อจากเอ่อ Hitman Blood and Money นะครับ อันนี้เป็น Hitman Blood and Money นะครับ มันเป็นภาคภาคสี่ ส่วน Hitman Absolution มันคือภาคห้า อันนี้ผมก็เพิ่งได้แผ่นมา ผมก็ไม่พูด พร่ำทำเพลงอะไรหรอก
You are about to enter a restricted area.
เพราะไม่ไม่เคย
The guard up ahead will try to arrest you if he spots you,
เล่นเหมือนกันอะไร Snake Piece
so keep low and try to slip past unnoticed.
Control แต่ตอนแรกผมได้ไปปรับปุ่มนะ ตอนแรก
Approach the cover in front of you.
ตอนนั่งเนี่ยผมมันจะไม่ ไม่ใช่ combo แล้วเอ้ยไม่ใช่
When you are in cover, it is harder for your enemies to
ไม่ใช่ control เนี่ยนี่ ตอนนี้เนี่ยกด C เพื่อ in sync เนี่ย in sync เพื่อจะดูว่ามันให้ทำ
Items found in the world can be used as close combat weapons,
อะไร
or you can use them to distract your enemies. Throw the wrench at the buckets to distract the guard.
ผมก็ได้ศึกษามาแล้วครับ เห็นเห็น เห็นในบอร์ด เห็นในบอร์ดกันมันเขียนว่า
Excellent. Slip past while the guard is distracted.
เออ เห็นเขาบอกว่าให้ผม cast Hitman Absolution ให้ ผมก็เนี่ยแหละนะ แอบไปลักลอบหรือโดของพี่มานะคือการการโดมันเป็นจิตวิญญาณน่ะ ต้องเข้าใจกันหน่อย อะไรอ่ะโหพอพอดี พอดีได้มาทีแบบ มันอยู่ไม่ได้อะมันจะต้อง cast อะนะ อีกหนึ่งนะโหในภาค Hitman Absolution นะ ผมชอบอย่างหนึ่งนะ นั่นก็คือการเก็บอย่างเงียบๆนะฮะ ซึ่งอาวุธนะคือ เอ่อ Swift Baller คู่ใจนะฮะ ซึ่งเราภาคนี้นะครับ ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนแบบเป็นแบบเดี่ยวก็ได้ แต่จำไม่ได้แล้วปรับไงวะ ปรับไงแบบเดี่ยว เออช่างเถอะก็เห็นในเดดบอร์ดมันบอกอยู่ว่าว่าให้ปรับเป็นแบบเดี่ยวอะ
Clean kill.
แต่ทำไม่เป็นอะ เฮ้ยโห
Remember to hide the body. Bodies left in plain.
ไอเจจะ เป็น checkpoint
You have activated a checkpoint.
จุด save นั่นเอง
If you die or if you choose to restart, you will start at this location.
B drag U drum ภาคนี้นะครับ มันก็มีเอ่อความสามารถ พิเศษนะคือ
The body is now hidden.
ถ้าเกิดเรา ซ่อนศพไปแล้วนะฮะเราก็
The container has room for one more body and still has room to loot around.
สามารถ เข้าไป ซ่อนได้ครับ อ่า
You are now hidden.
สุดยอดไปเลยใช่ ไหม
If enemies did not see you enter, you are safe,
เป็นไง สอดส่องได้ด้วย
even if you decide to peek out.
จะไม่มีใครรู้นะครับว่าเราอยู่ตรงนี้ อยู่ที่นี่
Holster your weapon.
Cap Lock สอง
Use your fiber wire to silently eliminate the guard up ahead.
โอเคครับ เราจะไป
Clean kill.
เสร็จ โก
Notice the fiber wire allows you to drag your target along.
ไก่ละไป โอ้ย เอาศพไปซ่อนนะโหเพื่อความเนียนปุ๊บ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 ดรัมอ่าอย่าเข้ากอง โอเคครับ ชุบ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 อ้าวไอ้นั่นหายไปไหนวะ โหสายมีกล่องให้ซ่อนเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ไก่ละไป เย้
Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies.
อืม เฮ้ยเราจะไม่เอาศพซ่อนนะโหเพื่อความเนียน <laughs> เนียนตรงไหนไม่รู้ นะเอ้ยเย่ที่แท้จริงนะมันต้องบู๊
Agent forty-seven's training and supreme senses allow him to keenly perceive his surroundings.
ผมจะฆ่าแม่งให้หมดเลย
Oh, and, uh, act natural, okay? They're not supposed to know about the, uh,
ไอ้นั่นไปโน่นแล้ว
stuff. I make his old school.
เอ่อกดตัวอะไรวะอ๋อกด
Not going to air a dirty laundry in public.
C เพื่อ in sync นะครับ ลืมลืม ไก่หลับไป วู้ฮู้ไก่ไปไก่หลับไปแล้วครับ ตอน นี้
Someone is about to notice you. The attention display shows you the direction of the threat. Try to slip away unnoticed.
Want anyone to know. Least of all us.
Man,
เฮ้ย
twenty-five years of combat.
มันยังคุยกันอยู่เว้ยตรง
Think you're immune, then bam, it hits you.
นี้
Straight out of the blue.
<coughs> เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่โห
Is he even a bit field duty?
Hey, don't even think about it.
เอาไงเดียวไงเดียวกี้
I'm serious.
รอมัน เลิกคุยก่อน
This job is probably the only thing
เรายิงแม่งเลย
Burnwood cannot know.
Yeah, fine. My lips are sealed.
เฮ้ยไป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 
Check the perimeter.
โอ้หนูหนู โอ้ เมื่อกี้มันคืออะไรอะ แถบโดนเห็นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ครับต้อง ไม่ทันแล้วครับ ก็ก็จะเก็บให้หมดซะหน่อย โอ้เกือบเกือบเกือบ
You are being arrested. Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
ไม่มี ใครรู้ครับผมเงียบ โอเค guys ไก่ละไป ไป ไปต่อเลย นั่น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  อ้าวโหไก่ตรงนี้ก็ได้หลับไปแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ยบอดี้ บอกให้ซ่อนนะ
Use instinct or consult the radar to locate the exit.
ไก่หลับไปครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย ผมมาเจอศพแล้ว ไปแล้วครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน Open the door ไปแล้ว นายเนียนมากไอ้หนู เฮ้ย
Use instinct to anticipate enemy movement.
เฮ้ยมีด อ่าโหยที่อยากได้มานานแล้วมีดเนี่ย
Mm. I tell you, this gig is like watching paint dry,
ชุบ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  ชุบ
but at least the service is good.
ชุบชุบเฮ้ยเฮ้ยอ๋อนึกว่าจะเดินมาตรงนี้
Edged and piercing weapons can be used for deadly throws as well as distractions.
อะไรอ่ะ ให้ทำอะไร
Focus on a target.
ไลท์เมาส์เมาส์ขวาเหรอเล็งไปที่หัว
Now throw.
แล้วก็ เชี่ย ว้าว ว้าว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 ก็ไม่ใช่ปัญหา แล้วก็ไก่หลับไปเลย ไก่หลับ
Clean kill.
ไป
You can dump the body over the railing.
ชุบมา
Your current weapon is unsilenced and might alert your enemy.
โอ้ย เก็บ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 
Consider using your silenced silver baller pistols.
ปืนเก็บปืนเก็บปืน ใช่เฮ้ย เฮ้ยปืนคู่
The greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed.
ไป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  ไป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  ถ้าเกิดฆ่าหมดนี่ก็ได้อยู่นะ
Look for a disguise. You are disguised as a gardener.
จะไม่ให้เหลือสักคนหนึ่งอะ
In this disguise, you are allowed to be in the greenhouse area. Be mindful that other gardeners see through your disguise if you come too close.
กด C เบรนิน เพื่อเข้าไปนะครับเบรนิน
Take the gardener. Keep using instinct until you
ต้องอย่าให้ มันรู้นะครับว่า เราหัวโล้นนะ
and slip past unnoticed. In doing so, you expended instinct.
เพราะ นี่มันมีผมกันหมดแล้วโหดูดิ
You will regain instinct by completing objectives, performing silent takedowns,
มีผมกันหมดเลย เอ้กด C เพื่อ
assassinating your targets, or finding clever ways to bypass your enemies.
N ซิงนะเพื่อ จะไม่มีใครให้รู้
This area is off limits unless there's security.
รีบไปดีกว่า โอ้ไม่มีอะไรครับผมหมดหมดจะหลุดเฉยๆไปแล้วครับ ไปแล้วครับโหจะได้ไม่เป็นลูกหลานเฮ้ยไม่ใช่จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานโอ้ไปแล้วครับ ชุบ
Through the compound.
ชุบชุบชุบ
Accessing mansion.
S ลง
Approaching target.
ชุบแหมเกมนี้เนี่ยผมเห็นใน trailer มาหลายรอบเนี่ย ก็เลยไปแอบโด้ของพี่ออกมาเนี่ย ก็ใช้ได้อยู่ว่าเล็ก yeah
You're kidding. Wait, are, are you sure?
ชุบ ชุบชุบ
It's not prostate cancer.
พอเราเห็นคนเงี้ยโหเขาไม่พอใจนะเขาอยากลงไปแช่น้ำอะจัดให้เขาหน่อยอ้าว <laughs> ไม่โดนน้ำโห sorry guys
You are now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards.
อ้าว อ๋อโห กดกดหนึ่ง
Either find a new disguise or try to remain undetected.
ใช้แบบ เดี่ยวหรือแบบคู่ก็ได้นะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย อ่า เปลี่ยนเสื้อ ถ้าเกิดเข้าไปข้างในเนี่ยต้องใช้เสื้อบริการนะ
The mansion guard disguise gives you full access to the mansion interior.
ใส่ เสื้อ ชาวสวน งี้ไปไม่ได้หรอกแล้วเขาก็หาว่าเป็นเพื่อนของจอชาวไร่
Be mindful that other mansion guards see through your disguise if you come too close,
อะไรอะ แมกกาซีน
so keep a safe distance.
ชึบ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 ผมปิด ต้องปิดกล้องวงจรปิดนะผมเพื่อความเนียน เป็นเอเย่น yeah F
Throughout the game, you will find evidence.
อืม ใช้ได้ Open the door
Remove beyond this door, the rating system will be turned on. It will monitor your playstyle and reward your progress.
นี่ โห pick lock
You can see it in the top left corner.
pick lock นี่โจร นะโจร
As always, how you handle your assignment is entirely up to you.
แต่นี่เป็น เอ่ อ เอ เย่ น agent นะ ก็ไม่ต้องสนใจนะโห จะเป็นเอเย่นหรือเป็นโจรก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรอยู่แล้ว นะ
Better haul ass. The head hates having to
อ่ะโอเค เมื่อเราเป็นเอเจนต์นะ ก็จะไม่มีใครสงสัยเราแหมไป ชุบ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 
Use instinct to locate objects of interest.
แต่บนนี้เหมือนจะมีหนึ่งคนนะครับ เอาไงดี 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 เฮ้ย โอ้โห checkpoint ไม่น่าเชื่อว่าห้องห้องน้ำเล็กๆ อย่างนี้จะมี checkpoint ด้วย สุดยอดไปเลย อะไรอะ Sleep Fruit โอ้ ชุบ ชุบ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 เนียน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 โอ้โห ไม่มีใครรู้ นั่นครับโอ้โห เป้าหมาย
This is all. Dismissed.
นั่นนะฮะ ที่มันมีเป้าหมายอยู่ตรงนู้น ถ้ามันมีรูปเป้าแล้วก็ตัวสีฟ้านั่นก็คือเป้าหมายของเรานะ ซึ่งเราจะต้องไปฆ่ามัน <laughs>
We're shooting some beer cans, you big ape.
เราจะต้องผ่านห้อง โอ้ย อะไรอ่ะ มีมีให้กด E ด้วย อะไรอ่ะ แดงฟรุต <laughs> ในภาค Hitman and Blood and Money นะฮะ เมื่อฆ่าคนนี่จะมีคะแนนติดลบตอนสุดท้ายนะ แต่ภาคนี้เนี่ย เมื่อฆ่าคนผู้บริสุทธิ์เนี่ย คะแนนนี่จะติดลบ ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นทางด้านซ้ายนะ Mission Guard Floor เนี่ย
Hmm.
นั่นคือความเนียน ความ เนียน
Very odd.
ความเนียน ความเนียน ความ เนียน
The aroma is different somehow. Did I ever do them myself?
แต่มันก็ น่าฆ่าเหมือนกันนะเนี่ย
No. Undertone, just in the finish. Something else. Have I made a...
จะว่าไปในห้องครัวนี่ก็ใหญ่ใช้ได้อยู่แล้วเนี่ย
That's inconceivable.
ชุบไปแล้วไปละไอ้อย่างนะโห เกมนี้นะ
I must retrace my steps. Let's see.
เดี๋ยว
Is someone dimming the lights?
เดี๋ยวทำอะไรให้ดู เออ ไก่เราไป โห หลับ หลับสม สมใจปรารถนาเลย <laughs> Yeah bitch เฮ้ย ห้องนี้มีสองคน นั่นไงมีสองคนจริงๆด้วย
Turning on a radio can create a distraction.
เอออย่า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 ทำให้เสียงดังเลยอ่ะโห มัน
I don't care.
put
Order one of those mobile restrooms to put in the garden.
put in coffee put in coffee guys
I'm not risking infiltration by a mile.
อ้าววิทยุอ่ะ
In other news,
เฮ้ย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 
Approved by my closest staff.
เฮ้ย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  เฮ้ย
See that it is done. Over.
ไอ้นั่นสงสัยแล้ว ไอ้นั่นเดินมาตรงนี้ ไอ้นี่เดินมา ไอ้นั่นนอน มองไม่มีอะไรหรอกโอ้โหเข้าไปเถอะ อ่าอากาศมาแล้ว เราก็ได้ใส่ยา นอนหลับไปแล้วนะครับ
A body has been found. The guards will be more alert.
อ่า body foul
All witnesses have been dealt with.
เฮ้ย
Remaining enemies are unaware of your actions. Remember to hide bodies to avoid detection.
เฮ้ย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 
What's her story, anyway?
Nobody seems to know. Not even
ให้ตายเถอะ
But I caught a glimpse of the documents
โหมันจับได้แล้ว มันสงสัยอะ ไปแล้วครับ
Some skull and bones
จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
uniform is on wrong.
อย่างนี้ต้องฆ่าคน ต้องฆ่าคนละครับ ไม่งั้นมันไม่ได้อะเอ้า ไปแล้ว
Jesus. Woman didn't just piss off some crime lord, did she?
ใช้คู่ดีกว่าโหเผื่อบู บูสมันหันแหลก Open the door Open the window โอเค guys โอ้ไปต่อเลย อ้าว มันหายสงสัยละ และไอ้นั่นนะครับ มันก็จะกลับไปกินไวน์นะฮะ ซึ่งเราก็ได้วางยานอนหลับไปแล้ว ถึง body จะฟาวแต่ก็ไม่ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอก ไม่นั่นอยู่คนเดียววะ เฮ้ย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 
Comb the area. Every corner scanned.
Your disguise is blown. Enemies will be looking for you.
เยี่ยมโหเนียนมากเลยพี่น้องครับ โอเค คีย์การ์ด หายไม่โหไม่มีใครรู้เลย เนียนเนียน เนียนสุดๆ เนียนสุดๆ จนหยุดไม่ได้ไปแล้วครับ วิ่งครับ วิ่งแล้ว
If your score is high enough,
วิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าให้อย่าให้มันเห็นศพ
you will unlock an assassin. Open the notebook to see your next unlock.
เอาเปิด หน้าต่างอยู่นี่ว่ะ ไปแล้ว unlock it โอเค guys ฮ่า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 
Diana.
เป้าหมายอยู่ไหน ฉันจะฆ่าแก
Diana brought this on herself.
อือ
She betrayed us, the agency, the code, everything we stand for.
เฮ้ยนี่มันรถไอติมที่เราขับมาเนี่ ย
She's too dangerous to be left alive. Think about that.
<laughs> ไม่ใช่นี่หรอกเพื่อความโหด เฮ้เฮ้ย มันเอาออกมาจากทางไหนวะ เฮ้ย <laughs> อ่าเสกมาโคตรโหดเลย เฮ้ย เฮ้ย ยิง เอามาแล้วครับ โอ้โห เปิดตัวอย่างเร่าร้อน พร้อมกับซีวิตเบลเลอร์เดี่ยว ไม่ได้คู่ แต่เดียว ฉายเดี่ยวตลอดทางครับ เฮ้ยเล็ง อะไรอ่ะ <laughs> จะทำอะไรอ่ะ ไก่หลับไป อู้ โอเคครับ โอ๊ยโอ๊ยต้องขอโทษด้วย โอเคครับ โอ้โห จาก จากเมื่อกี้นะ ไก่ก็ได้หลับไปแล้วนะครับ แหม แต่ไม่รู้
Running is noisy and makes it easier for your enemies to spot you.
แต่ เอาง่ายๆ ต้องหนีจากที่นี่ก่อน ผมได้ยินว่าเออในเดดบอร์ดเนี่ยมันเขียนกันว่า ไอ้ผู้หญิงเมื่อกี้มันมีน้องสาวด้วยนะ ผมต้องไปหาน้องสาวนะเนี่ย
Agent forty-seven can deal with enemies swiftly and with great precision.
อ่า เมื่อกี้ก็ไก่หลับไปแล้ว
Note that while you are focusing on your targets, you expend instinct rapidly.
โอ้โห สาม ตัวสี่ตัว เอาไงดี C Q ไปแล้วครับ เบิร์ด
Target the camera to focus on your enemy, then lock the shot.
เติร์ด เติร์ด แล้วก็เติร์ดครับ Q อีกทีนึง
All enemies
bang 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 headshot ไก่หลับไป โอ้โห ไก่สี่ตัวเลย เคลียร์ เคลียร์ฟอร์เมน จุดจบของรังแคนะครับ <laughs> โอเค guys โอเค โอเค แหม ผมจะทบทวนเมื่อกี้นะฮะ ว่าเมื่อกี้เนี่ยโห มัน มันได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ ผมจะทบทวนให้ โอเคครับ โอ้โห เข้าห้องกันเลย เมื่อกี้นะครับ มันจะให้กด Q ให้กด C แล้วกด Q แล้วกด แล้วกดเล็ง กดเมาส์ซ้ายเนี่ย คลิกไปที่หัว พอคลิกที่หัวเสร็จก็กด Q อีกทีนึงนะครับ มันจะ ปรากฏการณ์ไก่หลับไปนะ
You know who I am.
แบงแบงแบงเลยอะ
I know.
แบงด้วย โอเคครับ โอ้โห จะข้ามฉากเพื่อความรวดเร็ว คนอย่างผมมัน มันต้องบูสวอนหันแหลกครับ โอ้โห ดูฉากมันไม่มัน โอเคครับ ก็ต้องขอจบเอ่อ Hitman Absolution part ที่หนึ่งกันแล้วนะครับ เดี๋ยว part ที่สองนี่จะมาเร็วๆนี้ เพราะ นี่มันเกมใหม่นะฮะ เดี๋ยว Tomb Raider ก็จะมาเหมือนกันนะครับ โปรดติดตามชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ